เอาเลยนะคะ เอาตรงนี้เลยเนาะ
ทำอะไรกันครับนี่
ตัดชะอมค่ะ
และนี่นี่นอกจากตัดชะอมแล้วทำอะไรบ้างครับ
ตัดชะอมก็ทำนา ทำนาแล้วก็มีงานจ็อบ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่านักข่าวพลเมืองท่านอื่นมีวิธีการรายงานหรือนำเสนอข่าวพลเมืองอย่างไร แต่สำหรับตัวผมเองเกือบจะทั้งหมดในการรายงาน มาจากการเดินทางโดยการใช้จักรยาน ด้วยการที่ผมมีช่องทางข่าวพลเมืองทางช่องไทย พี บี เอส จึงขออาสาที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้ผู้ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันเป็นหลักซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอยู่จำนวนมากที่สุดในประเทศ แต่เป็นกลุ่มที่เข้าถึงสื่อได้น้อยที่สุด เรามาชมกันนะครับว่าชุมชนจักรยานมีอยู่จริงหรือไม่เกิดขึ้นได้อย่างไร และมีความยั่งยืนแค่ไหน เรื่องใบจำนำข้าวอะไรที่เดือดร้อนไหมครับ
ก็เดือดร้อนค่ะค่าเทอมลูก
ผมคิดว่ามันคงไม่มีคำนิยามชัดๆว่าองค์ประกอบของชุมชนจักรยานเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยต้องเป็นคน ต้นเรื่องเป็นเจ้าของนั่นคือองค์ประกอบแรก
ก็ กำลังติดต่อไอ้ทางหลวงชนบท แต่ที่จอดรถจักรยานนะเขา จะให้ทำที่อบตนะครับแต่ตอนนี้ อบตกำลังปรับภูมิทัศน์อยู่กำลังเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนทำปรับภูมิทัศน์พื้นบางยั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 งไม่ได้ทำนะครับ ทางหลวงชนบทเขาก็ตอบรับว่าไม่ไม่เกินปีหน้านะครับว่า ว่าจะให้ขยายหลายทาง แต่ไม่รู้จะได้กี่กิโล
แล้วก็ตัวชุมชนเอง ตัวชาวบ้านเองว่าเห็นด้วยกับวิธีนี้มาเป็นองค์ประกอบที่สอง
อ่าโดยหลักแล้วพี่เป็นเป็นอสมค่ะตอนนี้เวลาเยี่ยมคนป่วยหรือว่าตามหมู่บ้านเนี้ยพี่ก็หันมาใช้จักรยานกันเยอะเยอะเยอะกว่าเก่า
ที่แรกเขาก็ขี่กันตามชาวบ้านนะเนาะชาวบ้านทั่วไปคือขี่ไปตัดผักขี่ไปทำ ธุระส่วนตัวไปไร่ไปนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่ทางนายกเก่าเขาตั้งเป็นชมรม นะพอตั้งชมรมปุ๊บ มันก็เลยก็เปิดสมาชิกอะ
ก็เริ่มแรกเลยก็มีเจ้าอาวาสของวัดดงกลางเนี่ยค่ะเป็นคนริเริ่มขึ้นมาก่อนก่อตั้งเป็นชุมชนจักรยานขึ้นมา แล้วก็ชวนประชาชนที่ว่ามาทำบุญทำทานเนี่ยก็ชักชวนกันมาเข้าชมรมของจักรยานชุมชนแล้วก็หลังจากนั้นมาก็หันมารณรงค์ขี่จักรยานกันมากขึ้นค่ะ
ในกรณีเปลี่ยนผู้นำท้องถิ่นนะคะจะเป็นปัญหาของกลุ่มไหมคะ
ไม่เปลี่ยนเพราะว่าประชาชนก็คือปกติถ้าใคร ใครเป็นผู้นำคนนั้นจะต้องขึ้นมาบริหาร เราจะยึดหลักตรงนี้แต่เราเราอยู่ตรงนี้เราเป็นหลักได้ทีนี้ทีแรกเรามันอยู่เบื้องหลังตอนนี้กลายเป็นเราเป็นหลักไปแล้ว
อย่างทาง ชุมชนเนี่ย ถ้าเกิดมีขอความร่วมมือมาเนี่ยเราก็ยังจะเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะในส่วนหนึ่งก็ของตัวเองเนี่ยก็ยังขี่ยังปั่นจักรยานอยู่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ ทางวัดกับชุมชนเนี่ยเขาก็มีการ จับฉลากสำหรับที่เป็นสมาชิกเนาะ ทางพระครูก็ขอรางวัลไปเราก็สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณก็เอาจักรยานให้คันหนึ่งก็ให้มาจับฉลากชาวบ้านก็ได้ใช้ค่ะ เพิ่มเติมขึ้น ถือว่าเป็นการเพิ่มจำนวนการใช้จักรยาน
จำนวนครับ
นะคะ
เรามีโอกาสได้เข้าไปใน ส่วนตรงนั้นเราได้ฟังแล้วเราเกิดความศรัทธาเหมือนกันทีแรกก็ให้เป็นกำลังใจก่อน ถ้าให้กำลังใจไม่พอก็ต้องให้เป็นทางทรัพย์บ้าง เนาะเพราะ เขาตั้งกองทุนกันนะพอตั้งกองทุนแล้วก็เลยเสนอให้เขาไปหนึ่งหมื่นบาทอะไรเงี้ยนะ
มีร้อยสามสิบ สมาชิกนะแล้วก็ตอนนี้ก็มี นักสมัครตอนนี้มันลดลงมาหน่อยเก้าสิบเอ็ดราย แต่การขี่ยังปกติคงเดิมอยู่การสมัครการอะไรเขา ยังไม่ได้มาสมัครคิดว่าไม่ได้ต่อไม่อะไรแล้วก็ไม่ต้องสมัครแต่การมาขี่สมาชิกยังมาขี่เหมือนเดิมเพราะมีสวัสดิการของกองทุน
องค์ประกอบที่สามคือ รัฐในส่วนส่วนกลาง ไม่ใช่การปกครองเช่นเรื่องของ ทางหลวงชนบท เรื่องของ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างตามเส้นทางเพื่อความสะดวกในตอนความปลอดภัยตอนกลางคืนนะฮะ
หลังจากที่ทางสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดพิจิตรได้รับเชิญให้ไปร่วมโครงการจักรยานเนี่ยก็เล็งเห็นว่ามีความสำคัญแล้วก็มีความ ริเริ่มที่ดี นะเราก็ไปร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกับทางอบต.แล้วก็ทางจังหวัดภารกิจที่เราทำต่อมาก็คือการจัดเตรียม สิ่งอำนวยความปลอดภัยให้กับท้องที่ที่ดำเนินงานโครงการเช่นตอนนี้เราไปทำ ป้ายพวกป้ายเตือน พวกป้ายป้ายบังคับต่างๆนะรวมทั้งติดไฟ ติดไฟจราจรคือไฟไฟกระพริบเหลืองนะฮะที่กระพริบเหลืองจำนวนสอง สองจุด
ถ้าภาคเอกชนเนี่ยตอนนี้เราก็พูดเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมหรือที่เรียกเรียกกันสั้นๆว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยถ้าเขาเห็นความสำคัญของตรงนี้เขาอาจจะมา ช่วยทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้นในชุมชนได้นั้นหลักๆก็มีผู้นำตัวชาวบ้านชุมชนเองตัวภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนครับ
ส่วนในปีต่อไปเนี่ยเราได้จัดทำแผนงานขยายไหล่ทาง เราจะทำเป็นไหล่แอตแลนติก กว้างประมาณเมตรห้าสิบเนี่ยนะฮะเราก็จะมีเครื่องหมายจราจรเป็นอาจจะเป็นรูปจักรยานบนถนนเลยฮะท่านท่านคงเคยเห็นตามถนนใหญ่ๆที่เขาใช้กัน
เวลาจะไปเติมน้ำเครื่องก็ใช้จักรยานปั่นไปเพราะนากับบ้านไม่ไกลกันเท่าไหร่แล้วก็จะมาตลาดนัด แล้วมาทำบุญก็จะใช้จักรยานเป็นพาหนะประจำอย่างก็จะไปบ้านหลานบ้านอะไรก็ใช้จักรยานเพราะมันใกล้เนาะมันไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยแต่มอเตอร์ไซค์เราก็ใช้คือไปไกลๆเราก็ใช้มอเตอร์ไซค์เนาะเนี่ย
เพิ่งตัดไปเมื่อวานนี่เองเนี่ย
ขี่จักรยานมันดียังไง
ก็ช่วยบริหารร่างกายเราแล้วเราก็พอดีเราเป็นโรคเหน็บชาอยู่ค่ะเลยมันก็หายคือไม่ถึงก็หายเลยคือดีขึ้น ดีขึ้นจากที่เคยไปหาหมอไม่ต้องไป เป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็ตอนนี้ไม่มีโรคอะไรนะตั้งแต่อายุห้าสิบขึ้นมาแล้วก็ยังไม่เคยเป็นอะไรเขาเป็นรุ่นเดียวกันเขาเป็นความดันสูงบ้างเบาหวานบ้างแต่พี่เองยังไม่เคยเป็นอะไรเขาเลยนั่นแหละนะจะมีก็คือปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะ
ผมคิดว่าคือชุมชนอื่นเนี่ยองค์ประกอบสี่อย่างสามอย่างห้าอย่างที่ผมว่าเนี่ยอาจจะยังไม่ครบผมว่าที่ดงกลางเนี่ยครบหมดอ่ะองค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งอยากจะเพิ่มก็คือเรื่องของสถานที่พื้นที่ ถ้าเกิดเราจะเอาชุมชนในกรุงเทพมาเป็นต้นแบบเนี่ยบางทีลำบากนะ เพราะมันมีสภาพกายภาพบางทีมันอำนวยให้กับบางพื้นที่บางพื้นที่ไม่อำนวยก็ได้
จากการที่ผมได้มาทำงานจุดเนี้ย แล้วก็เริ่มรณรงค์ให้ชาวบ้านมาใช้จักรยานเนี่ยเป็นเวลาสามปีกว่ากับสี่ปี สิ่งที่ผมได้รับเกี่ยวกับการทำ กลุ่มจักรยานเริ่มต้นตัวเนี้ยมันทำให้ผมต่อยอดในกิจกรรมหลายๆอย่าง นะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นขอความร่วมมือชาวบ้านมาทำกิจกรรมอย่างเช่นขุดลอกคูคลองหรือว่าปลูกผักริมทางพวกนี้ชาวบ้านให้ความร่วมมือมากขึ้น จากสิบ ยี่สิบ สามสิบคือ บอกตรงเพิ่มทุกเดือนนะครับกิจกรรมของผมเนี่ยไม่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันจะยอดเพิ่มขึ้นตลอดอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่ที่ที่เราเริ่มทำกลุ่มตัวนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ย เริ่มต้นมาจากกลุ่มจักรยานเล็กๆของของผมแล้วก็ต่อขยายเป็นกลุ่มใหญ่จนขยายไป กลุ่มแปลงผักกลุ่มพัฒนาชุมชนไม่ว่าจะเป็น ด้านออกกำลังกายด้านการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้สูงอายุพวกนี้ ค่อนข้างจะมีความร่วมมือกันมากขึ้นชาวบ้านของผมมีมีความรักความสามัคคีกันมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่บ้านติดกันไม่รู้จักกันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะรู้จักกันมากขึ้น เขตภาษีเจริญเองเนี่ยตอนนี้เริ่ม ถามผมเยอะ ว่าเออทำยังไงขั้นตอนทำยังไงหรืออะไรยังไง อยากทำมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆชุมเขาต้องการนะครับอยากอยากทำตรงนี้แต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้จุดที่เขาจะต้องทำเริ่มต้นตรงไหนก่อน
อยากจะฝากว่าถ้าชุมชนใดหรือตำบลใดอยากจะทำเนี่ยเราสนใจเนี่ยก็ ติดต่อเรามาได้เราจะพามาดูงานที่นี่ซึ่งได้คุยกับทางผู้นำที่นี่บอกกับยินดีที่จะให้มาดูงานแล้วก็ปรึกษาแลกเปลี่ยนกัน
ชุมชนจักรยานบ้านท่าช้างของเราเนี่ย จัดตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ จะส่งเสริมการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนะครับไม่เหมือนชมรมจักรยานทั่วๆไปที่จะส่งเสริมเรื่องการออกกำลังกายหรือการแข่งขันแต่ของเราเนี่ย เราจะมุ่งเน้นที่จะส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ของเราใช้จักรยานในชีวิตประจำวันอย่างเช่น ขี่จักรยานไปตลาดขี่จักรยานไปวัดขี่จักรยานไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเน้นเป็นกิจวัตรไม่ใช่เป็นกิจกรรมครับ
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่คุณหมอเนี่ยมีฐานะเป็นรองนายกเทศมนตรีค่ะ คิดว่าทางเทศบาลเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชนจักรยานได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับผมผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วถ้าผู้บริหารท้องถิ่นท่านใดดูรายการนี้อยู่เนี่ยก็ก็อยากให้ท่านรู้ว่าตัวท่านเองเนี่ยมีความสำคัญมากกับชุมชนจักรยานในพื้นที่ของท่านนะครับ
เราก็ร่วมกันรณรงค์โดยโดยคุณครูของเราเนี่ยก็ได้ตั้งเป็นชมรมของคุณครูขึ้น นะเพื่อที่จะ ขี่จักรยานใช้จักรยานให้นักเรียนดู ผมเองก็ใช้ใช้จักรยานในการปั่น ตรวจในโรงเรียนทำงานในโรงเรียนอยู่ทุกวันคุณครูหลายท่านโดยโดยเฉพาะฝ่ายกิจการนักเรียนซึ่งดูแล พฤติกรรมของนักเรียนก็ใช้จักรยานอยู่
เรื่องเดินด้วยจักรยานในวิถีชีวิตประจำวันเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นกระแสเฉพาะในสังคมไทยนะ ทั่วโลกเป็นอย่างนั้น แล้วท่านต้องการจะเป็นผู้นำชุมชนที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านท่านเองเมืองท่านเองเนี่ยผมเชื่อว่า หันมาใช้เดินจักรยานในบ้านท่านเถิดท่านจะทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองของท่านได้อย่างมากขอฝากนะครับ
กันใช่ไหม
แหมวันเสาร์อาทิตย์ก็บางทีถ้าไปเก็บผักบุ้งก็ลงคลองด้วยกัน
แล้วปั่นไกลสุดพี่ปั่นไปไหนคะ
ไม่ได้ไกลเลยพิจิตรที่เดียว เราไม่ต้องเปลืองน้ำมันหรือเปลืองอะไร เราก็ ไปหากินเรื่อยๆ เก็บของเก่าตามข้างถนน
ประหยัดด้วยเนาะ
ใช่
เราจะเห็นได้ว่าหากไม่มีโครงร่างทางนโยบายหรือโครงสร้างชุมชนจักรยานที่ดีแล้ว การเดินและการใช้จักรยานในชุมชนก็คงเป็นแค่เรื่องของคนที่มีฐานะไม่สู้ดีนักทั้งที่ความเป็นจริงแล้วทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคมควรจะให้ความสำคัญและทำให้มีเกิดขึ้นในทุกพื้นที่